ครับสวัสดีครับกับผมนายเด่นดวง ประวาฬนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี5/1ครับเลขที่2โรงเรียนน้ำเกี้ยงวิทยาครับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้ที่มีอาชีพนะครับทำงานโรงงานนะครับพนักงานบริษัทนะครับครับผมสวัสดีครับ ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับและอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อนางสาวอนงสริราชอายุ 23 ปีค่ะ
ครับและบริษัทที่คุณพี่ทำงานนี้ชื่อว่าอะไรครับและตั้งอยู่ที่ไหนครับ
บริษัท S&P ตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกม 24 ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางนา 2 ค่ะ
ครับแล้วทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ทำงานมา 3 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ
ครับแล้วคุณพี่จบการศึกษาจากไหนครับ
จบการศึกษาชั้นม .6 จากโรงเรียนน้ำเกี้ยงวิทยาค่ะ
ครับผมและอะไรคือแรงจูงใจให้มาทำงานนี้ครับ
เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวค่ะ
ครับแล้วข้อดีข้อเสียของการทำงานครับ
ข้อดีคือโอทีเขาเยอะค่ะ ข้อเสียคือเราไม่ได้กลับมาบ้านค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับการทำงานนี้มีการแบ่งเวลายังไงครับ
เวลาเข้างานก็7 โมงเช้าเลิก4 โมงเย็น ถ้ามีโอทีก็ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับสำหรับการทำงานบริษัทนี้เป็นบริษัททำงานอะไรครับ
ทำงานเกี่ยวกับขนมค่ะ
ครับแล้วคุณพี่อยู่ฝ่ายอะไรครับ
ฝ่ายบรรจุคุกกี้ค่ะ
ครับแล้วเงินเดือนในการทำงานนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 9,800 ไม่รวมโอทีค่ะ
ครับผมครับสำหรับการนะครับ สัมภาษณ์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ